แกงหน่อไม้สด ไม้ที่เหลือจากต้ม
เก็บไว้ไม่ได้เหลือ
แกงหมู ก็เก็บไว้เนี่ยประหยัดประหยัดประหยัดไว้จากต้ม ไว้จากที่ต้ม แกงหน่อไม้สดวันนี้ เก็บใส่ใบมะกรูดพริก ก็มีพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดกะทิ หอมแล้วนะเนี่ย แกงกับหมูน่ากินไหม แกงหน่อไม้สด ผักผักผักแหละ หน่อไม้ก็สุกแล้วแหละ หน่อไม้เขาก็สุกแล้ว เติมขาดเกลือเกลือหน่อย น้ำแห้งเติมน้ำไปหน่อยนึง ก็เติมน้ำ ใส่เกลือปรุง เกลือปรุงซอสไปนิด นิดนึงเกลือใส่ไปแล้ว
ก็แล้วมั้ง
กี้ขาดความเค็มพอละ พอละ
ก็พอแล้ว
พอละเมื่อกี้น้ำน้อย จะนำไปคลุกข้าว นี่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สด คงผักผักผักนะ ก็ใส่ใบมะกรูดหน่อยหนึ่งพริก หายาก แรงหายากใบมะกรูดก็ไม่ได้รดน้ำนะข้างล่างปะก็ไม่รดน้ำให้มั่ง ใบมะกรูด ดึงได้มาหน่อยหนึ่ง ใบมะกรูดใส่พริก อันนี้พริก ไอ้นั่นนั่นเนี่ยละพริกลาวที่ซื้อมาเอามาปลูกกันนะ
เรียง
พอแล้วเอาใส่พริก <laughs> ได้หน่อยหนึ่งใส่มากก็ไม่ชอบมะกรูดเหม็น พอดีน้ำพอดี เมื่อกี้น้ำแห้ง เล็กไม่กินได้ไหมเนี่ยไม่เผ็ดหรอก เสร็จแล้วแกงวันนี้ก็เสร็จแล้ว ฉีกใบมะกรูดเอามันนี้อะไร แกงหน่อไม้หมู แกงหน่อไม้สดกับหมู พอแล้วแล้วก็จะปิดแก๊ส แกงวันนี้ก็พอแล้วปิดแก๊สเดี๋ยวเราตักใส่บาตร เราตักใส่บาตร อันนู้นอุ่นยังนะ นี่ต้มมะละเมื่อวานนี้ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เออยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ยังไม่ได้กินเลยก็ส่งมะละกิน มะละ มะละ นี่ต้มมะละเมื่อวานนี้ เช้าหวานนี้ อันนี้เช้าวันนี้ อันนี้เช้าวันนี้จะเป็นแกง คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ วันนี้มีทั้งแกง มีทั้งต้มมะระเลย จะกินอะไรดี <laughs> กินอะไรดี